คือจริงๆครอบครัวอยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเป็น
เชียงใหม่
ค่ะเป็นครอบครัวที่ยากจนเลยอะค่ะก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็รับจ้างทำสวนทำนาอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีที่ไม่มีทางก็ไปรับจ้างไปวันๆแล้วคุณพ่อมีลูกสาวสองคนคือแววกับน้องต่างกันเกือบสิบปีอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วแววก็เรียนจบแค่ป หก เองก็ไม่ได้เรียนแล้วเพราะว่าเราต้องมีหน้าที่ช่วยพ่อแม่ทำงานแล้วน้องต้องเรียนหนังสืออย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นนะคะก็ลำบากอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
หลังจากนั้นด้วยนิสัยตัวเองเนี่ยก็คือแบบ อยากจะพ้นแบบภาวะก็พยายามแบบช่วยเหลือทางบ้านทำงานอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายพอตัวเองอายุสิบห้าถึงได้มีโอกาสไปทำงานโรงงาน นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนคือเชียงใหม่กับของแวว
อืม
ลำพูน
ใกล้ๆลำพูนพอเราเราสามารถดูแลตัวเองได้แล้วดูแลพ่อแม่ได้แล้วเริ่มละสิบห้านี่เริ่มเป็นเสาหลักแล้วค่ะเริ่มแบบเป็นเสาหลักช่วยช่วยทางบ้านแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนกับอะไรๆก็เหมือนจะดีขึ้นพอได้ทำงานมีเงินดงเงินเดือน
ใช่ค่ะตอนนั้นค่าแรงเก้าสิบบาท เมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประสบอุบัติเหตุ
สุบัติใช่ค่ะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ลูกพี่ลูกน้องกันไปทำงานตอนเช้า
ค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น
รถพอรู้ตัวอีกทีอยู่โรงพยาบาลก็คือรถชน
แปลว่ามันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่รู้ค่ะเพราะว่า
หนึ่งสองสามปึ้มไม่รู้ตัวรู้ตัวทีตื่นมาแล้ว
ค่ะรู้อยู่โรงพยาบาลอยู่พยาบาลโรงพยาบาล แววอยู่โรงแววสลบเขาบอกว่าผ่าตัดออกมาสลบสามวันเลยค่ะถึงจะรู้ตัว
โอ้โฮ มีใครเห็นเหตุการณ์นั้นไหมคะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
มีมีก็ถามเหมือนมีแซงรถแล้วก็มาชนเราอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่คู่กรณีเราเราเราไม่สามารถเอาเรื่องคู่กรณีได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงว่าชนแล้วเขาก็หายไปเลยหนีไปเลยอย่างเงี้ยนะ
คือแววไม่แน่ใจรู้แค่ว่าเราไม่สามารถเอาเรื่องคู่กรณีได้เลย ก็คือต้องดูแลกันเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่สุดแล้วพอลืมตาตื่นขึ้นมา เป็นยังไงบ้าง รู้สึกเจ็บปวดตรงไหนบ้างคะ
โอ้ฟันหักสามซี่เลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็หลังหักค่ะกระดูกเละหมดเลยหมอเอาฟิล์มมาให้ดูต้องตัดกระดูกสะโพกไปต่อ เพราะว่าทับเส้นประสาทเส้นประสาทน่าจะขาดเลยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ
พอมารู้ตัวอีกทีก็คือได้ปวดขาปวดชาไปหมดทั้งร่างกายแล้วก็จะมีสายอยู่ที่ตัวเราเรื่องปัสสาวะอะไรเงี้ยเราจะไม่ดูอะไรเลยตอนนั้นนะคะ
อืม ค่ะๆ
มันเป็นอะไรที่แบบ สุดๆกับความเจ็บปวดในร่างกายตอนสามเดือนแรกอะพอเดือนที่สี่เรารู้สึกเริ่มแบบคลายความเจ็บปวดในร่างกายแล้ว
ค่ะๆ
เราก็รู้สึกว่าทำไมเราถึงนั่งไม่ได้
เราลุกขึ้นมานั่งไม่ได้
อืม
ไม่ได้ค่ะต้องใช้หมุนหมุนหมุนแล้วก็
หมุนเตียงเอาใช่ไหม
ขานั่งแล้วก็ล้มก็เลยถามคุณหมอค่ะให้ทำใจนะเรา มีภาวะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตมันมันมืดไปหมดเลยอะค่ะมันมันรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตก็เลยแบบร้องไห้ตลอดเลยค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนทำไมถึงฟื้นขึ้นมาทำไมทำไมเราไม่ไปเลยตายไปเลยฟื้นทำไมอะไร แบบเหมือนแตกสลายหัวใจแตกสลายหมดเลยอะค่ะ
สิ่งที่เรากลัวที่สุดคือ การที่เราต้องเป็นภาระให้คนอื่น
ใช่มันก็จะมองอย่างนั้นเลย คือที่ผ่านมามันก็หนักแล้วอะค่ะ แต่พอเราเป็นอย่างนี้ภาระนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเรานับหนึ่งไม่ได้เลยค่ะก็เลยอยากจะไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ